บรรยากาศ จุดชมวิว ที่วัดป่าภูเขาแดงนะคะ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน พายุเข้า น่าจะ 2-3 วันถึงวันที่ 27 บรรยากาศโดยรอบนะคะ จุดชมวิว เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะเนี่ย ไปแล้วไม่ออกค้ำกลับบ้านแล้วอีกคนหนึ่ง สุรัตน์เงาสี <laughs> เหลือปริยฉัตรปรัชญา <laughs> กำลังหลงไหลกับบรรยากาศที่จุดชมวิวนะคะ ไม่อยากจะกลับ มองแล้วสบายตาค่ะ สบายใจสบายตา บรรยากาศแบบนี้ หาชมได้ยากนะคะ ต่ออายุต่อชุ่มชื่นหัวใจได้เยอะเลยค่ะ จุดชมวิว มีดอกไม้ ดอกโป๊ยเซียน ออกดอก สวยงามค่ะ ลมเย็นๆ พัดโชยมา ฤดูฝนจะผ่านพ้นไป ฤดูหนาวจะเข้ามานะคะ บรรยากาศที่วัดแต่ละฤดูก็จะไม่เหมือนกัน หน้าแล้งก็อีกแบบหนึ่ง หน้าฝนก็อีกแบบหนึ่ง หน้าหนาวก็อีกแบบหนึ่งนะคะ อยากจะให้ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เข้ามา ปฏิบัติธรรม วันที่ 29 เดือนธันวาคมนี้นะคะ ถึงวันที่ 2 มกราคมนะคะ สวดมนต์ข้ามปีค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ลงทะเบียนได้ ติดต่อกับแม่ออกคำก็ได้นะคะ รับจำนวนจำกัดค่ะ ท่านใดที่ชอบนอนกลางเต็นท์นะคะ หรือว่าจะนอนที่กุฏิศาลา มีหลายหลังให้เลือกนะคะ ตามความพอใจนะคะ กางเต็นท์นอนก็แบบบรรยากาศธรรมชาติได้ค่ะ บรรยากาศคล้ายๆทางเหนือนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวเหนือให้เปลืองน้ำมันนะคะ มาชมบรรยากาศที่วัดป่าภูเขาแดงได้ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ